ฉันขอเตือนเธอในฐานะรุ่นพี่กันแล้วกันนะ การที่เธอสนิทกับเฮดวาร์กไม่ได้หมายความว่าเธอจะมีสิทธิพิเศษเหนือกว่าเพื่อนคนอื่น แล้วการที่ไอ้เกียวมันใจดีกับเธอ มันก็ใจดีกับคนอื่นเหมือนกัน ไม่ได้หมายความว่าเธอพิเศษกว่าใครกำลังจะไปหาไอ้เกียวเหรอ
ใช่ค่ะ พี่เกียวเรียกนาวไปลองชุด
ถ้าไม่พอดีก็บอกเกียวไว้แล้วกัน ฉันจะได้แก้ให้
ขอบคุณพี่วรางมากนะคะ ที่ทำชุดให้
ฉันแค่ทำไปเพราะต้องทำ ทำเพื่อสาขา ไม่ได้ทำให้ใครเป็นพิเศษ ฉันขอเตือนเธอในฐานะรุ่นพี่กันแล้วกันนะ การที่เธอสนิทกับเฮดวาร์กไม่ได้หมายความว่าเธอจะมีสิทธิพิเศษเหนือกว่าเพื่อนคนอื่น แล้วการที่ไอ้เกียวมันใจดีกับเธอ มันก็ใจดีกับคนอื่นเหมือนกัน ไม่ได้หมายความว่าเธอพิเศษกว่าใคร
ไม่ได้พิเศษกว่าใครเนอะ